สวัสดีครับ วันนี้ nara asset นะครับ มีที่ดินแปลงสวยหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ สี่ ไร่นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง แปด นะครับ ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ที่ดินแปลงนี้เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ มีถนน สาม ด้าน ส่วนด้านที่สี่นะครับ ติดกับเส้นทางรถไฟนะครับ แปลงนี้นะครับตั้งอยู่หลังปั๊ม พี ที ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ ห่างจากมอเตอร์เวย์ทางเข้าพนัสนิคม เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากห้างเทสโก้โลตัสหน้านิคมอมตะ เจ็ด กิโลเมตร ห่างสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หกสิบหก กิโลเมตร สภาพแวดล้อมนะครับค่อนข้างที่จะเจริญแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะนะครับที่จะสร้างคอนโดมิเนียม สร้างโกดัง สร้างโรงงานนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ nara asset ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด แปด สอง ศูนย์ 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 นาราขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมช่อง nara asset และฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของ nara asset ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ